ป่าทำอะไรอะ
อุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลยแหมทักเสียงดังเชียว นี่ไงดีโทบิไงต้องวางให้พ้นมือหน่อยเดี๋ยวนะฮะทีมงานแถวนี้เนี่ยจะขโมยเอาไปใช้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองนะครับขอแนะนำเลยตัวช่วยดีๆแบบนี้อย่างดีโทบิช่วยให้ถ่ายคล่องทุกเช้าสบายท้องสุดๆโดยเฉพาะกลิ่นพีชนี่หอมอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับดีโทบิกล่องนี้เนี่ยมีสารสกัดที่ถูกส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นมั่นใจในคุณภาพและสุขภาพลำไส้ที่ดีได้เลยเหมาะกับคนรักสุขภาพแล้วก็ sugar free ไม่มีน้ำตาลย้ำนะครับดีโทบิไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับแต่คือซินไบโอติกที่รวมพรีไบโอติกและโปรไบโอติกไว้ด้วยกันชงง่ายรสชาติอร่อยหอมยิ่งกินเย็นยิ่งอร่อยและที่สำคัญนะครับพอลำไส้ของเราดูดซึมได้ดีผิวพรรณเราก็จะดูใสขึ้นเพราะดีโทบิเนี่ยมีคอลลาเจนด้วยใครท้องผูกขับถ่ายยากลำไส้มีปัญหาอยากให้ได้ลองครับดื่มแล้วไม่ปวดบิดไม่มียาถ่ายดื่มวันละหนึ่งซองก่อนเข้านอนสองชั่วโมงแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Shopee TikTok Shop ค้นหาคำว่า ดีโทบิ หรือแอดไลน์ แอท ดีโทบิ Official ขับถ่ายดีลำไส้ดีต้องดีโทบิครับ